สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ พ้อกับผมอีกแล้วครับ คันคายชาแนล มื้อนี้สิพาพี่น้องมาหาปลาครับ หม่องเก่าหม่องเดิมครับพี่น้อง ปลายังหลายอยู่ ยังหายังบ่ทันเบิดครับ หาจั่งใดก็บ่เบิดดอกครับหม่องนี้ เดี๋ยวเฮาไปลุ้นกันเบิ่งว่าเฮาสิได้ปลาบ่ครับ เพราะว่าผมลงตะข่ายหรือว่ามองไว้แล้วนะครับ บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง จั่งค่อยไปเบิ่งตอนเฮาลงยามดางเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจะไปรอลุ้นกันว่ามันสิได้หลายปานใดครับพี่น้อง เบิ่งอีตะเว็นงามๆ ครับ มาคือเก่าครับ เชฟกระทะปิวครับ นี่ครับ <laughs> เชฟกระทะปิว มากับแม่บ้านเนี่ย กางไว้คลองนี่ล่ะพี่น้อง
ติดแล้ว
เดี๋ยวจั่งค่อยลุ้น
ติดแล้ว ติดแล้ว
โอ้ อยู่พุ้นติดแล้วครับ เดี๋ยวจะค่อยไปลุ้นตอนยามดางเนาะครับพี่น้อง ได้เวลายามดางแล้วครับพี่น้อง โอ้ ถืกแล้วครับนะครับ ขาวๆ นะครับ สองตัว พุ่มผู้พุ่มผู้แล้วพี่น้อง
โอ้ ตื่นเบิด
นี่ครับ ปลาตะเพียน
โอ้ นี่ตัวใหม่ใช่ไหม
ติดอีกบ่ ปลาหยัง ปลาโจกตัวนั้น ตัวบักใหญ่หนึ่งน่ะ
คุยลาม
นี่ล่ะปลาโจก ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง พอได้ปิ้งครับ
โอ้ย ยุงตัว
ยุงก็หลายหลายพี่น้อง
ออกซะล่ะ
มีอีกบ่ โอ้ ปลาหยังนั่น เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว อู้ สองตัว ปลาเข็งกับปลากระสูบครับ
<laughs> ยุงจ๋อ ต้องมุดน้ำ
น้ำเลิกแล้วพี่น้อง ผมคือสิตามไปบ่ได้ดอกครับ เดี๋ยวรอลุ้นข้างเทิงว่ามันสิได้หลายปานใดครับพี่น้อง มายามอีกปากหนึ่งพี่น้อง อันนี้ปาก 8 เซนครับ ไปลุ้นกันเบิ่งว่ามันสิถืกบ่ โอ้ ปลาหยังอ้าย เบิ่งดู ปลาสลิดตินั่น
แม่น
โชว์ดู นี่ครับ โอ้ ตัวใหญ่ๆ ครับพี่น้อง ด่างตัวนี้ใส่ไว้ใต้สะพานครับ
โอ้ย หวานปลา โอ้ย ปลาอย่างนี้ขาวเนี่ย โอ้ย สวย
ติดบ่ ติดบ่ อู้ ปลาตองครับพี่น้อง
เลยเป็นโรคระแวง โอ้ ของบ่ขึ้นช่วย
ให้พี่น้องเบิ่งนำแน่
โอ้
นี่ยัง ไม้ โอ้ย โอ้ ถืกไม้ก็สะเดิดสะเดออยู่
โอ้ย พ่อแม่กูเว้ย
นี่ปลาขาวอยู่นี่หม่องหนึ่ง
เดี๋ยว อย่าเฝ้า ดำ
โอ้ย เห็นไม้ก็สะเดิดตายแล้ว เชฟ ปลาตองครับพี่น้อง มับใส่ถุงบัดนี้ เอ้ย มันๆ ครับ
ตื่น
อ้อ ปืด ปลากาใหญ่ ปลาโธ่
ปลากาหรือปลานิล ปลากาใหญ่
ปลากาใหญ่ครับ เบิ่งพี่น้อง
ปลดจังได๋ล่ะ
หาทางมันจังซั่นบ่ได้ดอก ปีน ปีน ได้แล้วครับ ปลากา
จักตาก็ได้
ปลากาใหญ่
โอ้ย
เชฟคนเก่าคนเก่าคนเดิมครับ ปลด ปลาหยัง ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนครับพี่น้อง อู้ หมานครับ หมานมื้อนี้ จังได๋ก็หมานครับ อุ้ย อีหยังอีก โอ้ย อย่าดึงจังซั่นติล่ะ โอ้ย ไม้ทั้งนั้นล่ะๆ
บ่ไม้ดอก มันเป็นหมื่น
โอ้ ก็ไม้เนาะ สิบ่ให้มันมื่นได้จังใด มันเป็นกันนี่เนาะ อุ้ย เจ้าเนาะ ปลาตัวนั้น โอ้ย
โอ้ เสียงคนเถอะ ข่อยเลยเป็นระแวง
ปลาสลิดเด้อบาดนี้ ปลาตะเพียนใส่งามๆ ครับพี่น้อง หน่อยกว่าฝ่ามือหน่อยหนึ่งครับ
ต้องขัวเกล็ด
เนี่ย ห้อยธง ห้อยคอเลยครับธงอะ ปลาหยัง
ปลาสูด ปลาสูด
ปลาสูดน้อยครับพี่น้อง
มันหลายๆ จนมันจะติดด่าง
มากับเชฟ มับเข้าให้ ใต้สะพาน กลางอยู่ไกลเตาใต้สะพานพี่น้อง โอ้ ขี้เหงื่อหลายแท้ ติดไฟ เออ โอ้ย ยุงก็หลายพี่น้องเอ้ย ปลาตองอีกแล้วครับตัวหนึ่ง
ปลาตองจะตัวงามว่ะ ลาบเหนียวเนี่ย สด
โอ้ ปลดง่ายเนาะเชฟ
ใช่ไง
<laughs> ไอ้ตื่นหญ้าไป ปลากาครับพี่น้อง โอ้ ปลากาตัวใหญ่แท้ ป๊าด ปลากาตัวใหญ่แท้เชฟตัวนี้
ส่ำปลานิลไหม
คือเก่านั่นล่ะ เสียงสิก้องเลยเด้อพี่น้อง เพราะอยู่ใต้สะพานครับ ด่างตัวนี้ด่าง 8 เซนครับ เริ่มสินั่งแล้วพี่น้อง ยุงกัดหลัง โอ้ ตัวใหญ่เติบอยู่ มันๆ อยู่ ปิ้งปลากาคือสิคักเนาะ ตาหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวกลับบ้านปีใหม่สิไปซื้อมาอีกสองปากครับพี่น้อง 8-9 เซน 100 เมตร ปากละ 600 กว่าบาท ลุ้นกันต่อครับ โอ้โห โอ้ย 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 ปลา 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 ปลาหยังนี่ อันนี้ก็ปลานิลน้อย ปลานิลน้อย ปล่อยมัน
โอ้ ปลาอีเพีย
นี่ครับพี่น้อง ปลาเพี้ย ว้าด มาจังใดครับพี่น้องนี่ ปลาเพี้ยของแท้เลยครับ มันมาจังใดคือมาอยู่ในคลองนี่ นั่นนะครับพี่น้อง นี่ครับ ปลาเพี้ยแท้ๆ เลยครับ มันมาแบบใดของมันนี่ อย่าให้มันตายเด้อ
เป็นหยัง
ไปเบิ่ง โอ้ โอ้ ปลากาใหญ่ครับ อันนี้ปลาเพี้ยพี่น้อง นี่ครับ มีหนวด มีเครา เพิ่นแท้ล่ะครับ นี่ครับปลากาอีกแล้ว ตัวบักอย่างใหญ่เลยพี่น้อง ไซส์กำลังงามๆ ครับ อู้ ปลาหยังอีกทั้งพี่ โอ้ ติดดีครับพี่น้อง มีเสียงรถ เสียงรถปั่นนา ปั่นนา เพิ่นมาปั่นนา เพิ่นสิลงนาปังอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ย ปลากา มีแต่ไซส์งามๆ ครับพี่น้อง ปิ้งเด้ ตำบักหุ่ง ตำบักถั่วนี่แหม ได้กินแท้ละ ติดหยัง ติดก้อนหินบ่ บ่ว่าแล้ว แถวนี้มีแต่ก้อนหินพี่น้อง ย่างระวังระวังเด้อเชฟ สิบาดตีนเด้ กันต่อครับ ว่ามันสิมีโตอีกบ่
อู้ ปลาตองดึงเข้าไป
ปลาตองติ โอ้ ปลาตองครับ ดึงเข้าป่าหญ้าเลยครับพี่น้อง โอ้ คือพันจังสันเนาะ ด่างบาดนี้ โอ้ ปลดง่ายเนาะปลาตอง
ปลาสลิดใหญ่
ปลาสลิดดิ ปลาสลิดครับพี่น้อง ใหญ่เติบอยู่ครับ ใหญ่เติบอยู่พี่น้อง ปลาสลิดอีกแล้วพี่น้อง นี่ครับ
โอ้ เป็นหลุดถุงเบิดแล้วบ่
<laughs>
เก็บใส่ เก็บใส่
นี่ จับดีๆ ปลาตะเพียนใหญ่พี่น้อง เบิ่งนี่บ่ โอ้ย ว้าย มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว จับดีๆ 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 จับดีๆ
10 เซนก็บ่ติดว่ะ บ่ติด ติด 8 เซน
ตีนอยู่ไส เออ นั่นพันตีนจังซั่นละ แม่น ถึกแล้ว คันได้เด้ล่ะ
ยัง ใจเย็น
เฮ้ย ปลาตะเพียนใหญ่พี่น้อง เอ๊ะ เอ๊ะ อย่าหาทำ เออ
ให้แน่ ให้แน่
อ๋อ นี่ละ ปลาหยัง
ปลาตอง
ปลาตองใหญ่บัดนี้ สายเชฟ โอ้ น่ะ โอ้ พี่น้อง ปลาตองใหญ่ครับ โอ้ ถุงเอามาเนาะ ถุงน้อยโพด ถุงน้อยนะ มันติดหินละอ้าย
โอ้ ปลา
ปลาติ ปลาหยัง
จักปลาตองอยู่
งมเบิ่งดู
ติดเหล็กเสียบ มุดบ่ได้ ปลาตองน้อย
ปลาตองน้อยติ โอ้ ปลาตองบ่น้อยเด้อนี่ ใหญ่อยู่ มับเข้าให้ พี่น้อง
โอ้ ปลาค่อน้อย
โอ้ ปลาค่อน้อยก็ติดบาดนี่
คนอิ่มพุ่นแหละรุ่นนี้
มันมานครับมื้อนี้ โอ้ หมานเติบครับพี่น้อง มากับเชฟบ่เคยผิดหวังครับ ปลาหยังนี่ ปลานิลน้อย
ปลานิลน้อย
ปล่อยมันซะ
ตายแล้ว
ตายแล้วติ เออ ตายแล้วก็เอา
มันเหงาหมดแล้วล่ะ ปล่อยบ่ได้ ปลาเข็ง
ปลาเข็ง ปลาเข็ง ปลาเข็ง พี่น้องเอ้ย โอ้
สูบ
ปลากระสูบ ปลาเข็งอีกตัวหนึ่ง หัวบ่หมานมื้อนี้สิไปหมานมื้อใด กาน้อยพี่น้อง ปิ้ง เอากระติบข้าวมานำเด้มื้อนี้ เพราะว่าสิกลับดึกพี่น้อง นี่ก็ปลาเข็งอีกตัวหนึ่ง ปิ้งปลาครับ กินข้าวมื้อนี้ เพราะว่าเตรียมมาตั้งแต่พุ้น 4 โมง เอาข้าว เอาเกลือ เอาแจ่วมาพร้อม มากินข้าวอยู่พี้ครับ
ตื่นแต่ปลา
<laughs> ปลาบู่กับปลาตองน้อย โอ้ย คนหยังก็ตกใจปลา ตาย
เห็นงูแล้วผวา
โอ้ย เลย อุ้ย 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 สิล้ม สิล้ม โอ้ย โอ้ย มันสิได้โทรศัพท์ใหม่บ่ สิล้มคักแน่แท้เนี่ย อันปลาเข็งอีกตัวหนึ่ง โอ้ย ปลาเข็งใหญ่แท้วะ โอ้ ปลาเข็งใหญ่พี่น้อง สุดยอดครับ ปิ้งจ้ำแจ่วมื้อนี้ละ ข้าวก็ห่อมานำ
แจ่วบ่มีดอก
แจ่วบ่มี พริกผงบ่มีติ
บ่แล้ว
พริกดิบทุบทุบทุบเอาตัว
มีแต่ปลาแดกบอง
โอ้ย บ่กินนำดอกปลาแดกบอง
<laughs>
เออ
บ่ได้เอามา เกลือใส่โลด
มานปลาเข็งอีกแล้วพี่น้อง ปลาเข็งหลายเนาะ
สุดยอดเมียงมัน
นี่ล่ะ ตำบักหุ่ง ตำบักถั่ว ปิ้งปลาเข็งนี่สุดยอดแล้วเชฟ ยัง
ขาวกับปลาสลิด
โอ้ ปลาขาวกับปลาสลิดครับพี่น้อง
จูปากพอดีว่ะ
เต็มปากเลยติ
เต็ม
รวม 3 โลแล้วนี่ อุ้ย สุดปากแล้วพี่น้อง เบิดแล้วครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นข้างเทิงว่ามันได้หลายปานใดครับ นี่ครับพี่น้อง ยามดางรอบแรก อาญะครับ โอ้ เบิ่งตัวนี้พี่น้อง ใหญ่อยู่ประมาณ 6 ขีด 7 ขีดครับ ได้หลายอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวเราไปรอลุ้นตอนกู้ดางกลับเนาะครับเนาะ
ไอ้ตะฟองเนาะ
เอาไว้ เอาไว้
บ่แม่นตอนที่ว่าเว้านะ เพิ่นเฮ็ดหน้าไฟนี่
พูดแล้วบ่มั่นใจ
เออ มันมั่นใจไม่ใช่วันนั้นน่ะสิฟัง
นี่ครับ หลังจากกู้ด่างมาแล้วครับพี่น้อง เบิ่งนี่ครับ ปลาบักหลายหนึ่งครับ อันนี้ปาก 4 เส้น 5 เส้นครึ่งครับ นี่ครับพี่น้อง ปาก 8 เส้นครับ เบิ่งเอาครับพี่น้อง นี่ครับ ปลาโดครับ นี่ปลาโดติด ปลาโดติดพี่น้อง นี่ครับ โอ้ ได้หลายครับพี่น้อง หาอยู่หากินหาอยากครับ เบิ่งจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ และอย่าลืมครับ กดติดตามให้ผมนำ คันคายชาแนล สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม